เรื่องอย่างนี้มึงต้องเปิดเผย ก็เพราะบ้านเมืองเรามันมีคนขายชาติอยู่จริงๆมันมีคนทรยศชาติอยู่จริงๆทุกวันนี้เราก็พอจะรู้แล้วล่ะว่าแม่งมีใครบ้าง ที่เป็นพวกขายชาติที่เป็นพวกทรยศชาติจะจริงจะเท็จกูไม่รู้แต่พอกูฟังไอ้เหี้ยตัวหนึ่ง มันไปพูดว่าลักษณะเหมือนว่าการสร้างกำแพงคือการปิดกั้น มันต้องมีการเชื่อมต่อหากันแล้วเราจะค้าขายกันได้ คือสรุปแล้วไอ้แม่เย็ดมึงก็จะจ้องเปิดด่านอย่างเดียวสรุปแล้วจ้องจะเปิดด่านเนี่ยสันดานกำพืชของนักการเมืองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันไม่เคยทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยแต่เวลามันพูดอะไรมันบอกคนไทยจะรวยคนไทยจะรวยรวยแต่เขือแล้วตอนนี้ ระหว่างอเมริกากับจีนยังไงเราก็หนีไม่รอด นะครับเรื่องประสาทลืมไปได้เลยและที่สำคัญนะฮะ ผมบอกเสมอมีคนมาตำหนิผมอยู่ค่อนข้างจะบ่อยบอกว่าป๋า ปราสาทมันเป็นของเก่า ยังไงเราก็ควรจะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาได้เรียนรู้ ผมก็บอกว่ามาบอกผมไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยผมไม่ใช่ผู้มีอำนาจ ไอ้คนที่มีอำนาจก็เสือกไปถอดชุดประวัติศาสตร์การเรียนรู้ออกนอกระบบการศึกษาไป ต้องไปบอกไอ้คนนั้น ผมพยายามเน้นเสมอว่าเราต้องทำลายปราสาทตาควายทิ้ง ต้องทำลายทิ้งอย่างเดียว เพื่อเอาแผ่นดินคืนมาให้ได้ก่อนแล้วปราสาทสร้างที่หลังได้เพราะผมเชื่อว่าฝีมือแรงงานคนไทยแม่งก๊อปเหมือน ผมจะบอกให้นะครับการก๊อปปี้เนี่ยคุณว่าจีนเนี่ยทำเนียนแล้วนะคนไทยเนี่ยเนียนกว่าแล้วที่สำคัญ คนไทยเวลาปลอมเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งละเอียดยิบเลยอะ นี่ทำไม่ส่องนี่ไม่รู้เลยงานเรางานละเอียด นะครับจีนนี่ยังสู้เราไม่ได้นะแต่จีนมันขยันเท่านั้นเองไง จริงไหมครับพี่ชยาภา จีนมันขยันก๊อปไอ้เหี้ยเราก็เป็นไงทุนไม่ค่อยมีก็เลยไม่ค่อยได้ก๊อป แต่ถ้าลองมีทุนมาเมื่อไหร่นะจีนแม่งเขินเลยกูบอกให้ สู้ไทยไม่ได้หรอกครับ ไทยเนียนกว่าเยอะนะฮะ นะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่า สิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ย ก็กลายเป็นว่ามันไปออกจากปาก นะครับพลโทบุญสินพาดกลาง ไปออกจากปากท่านเองเลยบอกว่า ถ้าจะต้องพังถล่มก็ต้องทำ เพื่อเอาแผ่นดินคืนมา เห็นไหมฮะก็ยังต้องมีคนคิดแบบนี้ ผมก็คิดแบบนี้แล้วผมคิดมานานแล้วปราสาทกูไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ยเศษอิฐเศษปูนกูไม่ได้บ้าขนาดนั้นหรอก เราเองก็อย่าไปบ้าตามเขมรเห็นก้อนอิฐก้อนปูนเห็นก้อนทรายเห็นก้อนกรวดปุ๊บแม่งไอ้เหี้ยของกูอย่างเดียวเลยอย่าไปสนครับ ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เยอะๆถ่ายหลายๆมุมแล้วผมเชื่อว่านะครับกรมศิลปากรก็มีแบบปราสาทตาควายไว้เต็มไปหมด ถึงเวลาปุ๊บเราก็บอกเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูทิ้งระเบิดแล้วนะ จบครับเขมรหนีไม่มีใครอยู่แล้วครับเป็นพวกเราจะอยู่ไหมพี่ทีไทเกอร์ นะครับ เป็นพวกเราจะอยู่ไหมถ้าอยู่ดีๆแม่งบอกเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะมาฆ่าวะฆ่าล้างบ้านมึงเลย ไอ้เหี้ยพูดจริงพูดเล่นก็ไม่รู้ไงแต่รู้ว่าไอ้คนที่พูดเนี่ยเป็นศัตรูเรา เป็นกูก็ไม่อยู่ จะอยู่ทำเหี้ยอะไรให้มันยิงทิ้งจริงๆมากูก็ต้องขนคนในบ้านกูออกหนีไปหมดอ่ะ ก็เหมือนกันครับเราแค่เอา F16 บินไปโฉบไปโฉบมาไม่ต้องติดอะไรฮะแค่ติดถังน้ำมันสำรองหลอกมันก็พอเพราะมันเห็น ไอ้ถังน้ำมันและไอ้เหี้ยถังน้ำมันสำรองของ F16 นี่ก็เหี้ยจริง แม่งทำเหมือนขีปนาวุธมันทำเหมือนลูกระเบิดอ่ะ ไอ้เขมรแม่งดูมองหงายขึ้นไปบอกเอ้าเหี้ยนี่ติดลูกระเบิดโอ้โหลูกเบลเลอร์เลยที่ไหนได้สัตว์มันถังน้ำมัน มันเป็นถังน้ำมันสำรองไอ้เหี้ยเขมรก็โง่ไง จริงไหมฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะเอาปราสาทคืนไม่ยากครับ ประกาศไปเลยทำหนังสือถึงมันบอกให้มึงต้องถอยนะ ถ้ามึงไม่ถอยบนแผ่นดินกูนะจบ เดี๋ยวกูซัดกูให้เวลามึง15วันถอนกำลังออก ของที่เหลือมึงถอนทันไม่ทันไม่รู้แต่วันที่15กูบินมาทิ้งระเบิดแน่ก็จบฮะ จริงว่า ขู่แม่งสักหน่อยนึงไอ้พวกนี้ถอนมันยังไงก็หนี ยกเว้นไอ้พวกเมากาวนอนไม่รู้เรื่องอยู่ตรงนั้นหรือลุกไปไม่ไหวเป็นไข้ป่านะไอ้พวกนี้อาจจะต้องนอนเฝ้าอยู่ตรงนั้น จริงไหมครับเขมรนี่เราช่วยมันแทบเป็นแทบตายเนี่ย2 ปีจากนั้นที่มันกลับไปบ้านมัน มันกลับมาฆ่าคนไทย ข่มขืนผู้หญิงฆ่าเด็กเผาบ้านเรือนประชาชนนี่คือคนเขมรที่เราไปช่วยมันไอ้กองร้อย838น่ะ ที่พากันไปช่วยชิงเมืองจากเวียดนามมาให้มันไปปกครองกันเอง2 ปีเท่านั้นมันฟื้นตัวได้มันกลับมาฆ่าเรา นี่คือคนเขมร มันไม่ได้เหมือนว้าแดงคือว้าแดงคุยรู้เรื่องแต่เขมรมันคุยไม่ได้ มันจะไปคุยเหี้ยอะไรก็คุยกันมาตั้ง25 26 ปีแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันจะคืนมันคืนตั้งนานแล้วถ้ามันจะทำถ้ามันจะแบ่งกันจริงๆมันทำเสร็จไปตั้งนานแล้ว แต่มันก็ไม่ยอมอย่างเดียวเพราะเรามีนักการเมืองเลวๆเรามีคนเลวๆเรามีพวกข้าราชการชั่วๆ ที่คอยสนับสนุนเขมรอยู่เนี่ย แม้กระทั่งนะครับวันนี้มีอธิบดีกรมหนึ่ง ไม่อยากบอกว่าเป็นกรมอะไรนะแต่มีอธิบดีกรมหนึ่ง คอยพยายามปิดบังพยายามที่จะเลี่ยงคำตอบนะครับเลี่ยงคำตอบเวลาสื่อถามก็จะเลี่ยงคำตอบเลี่ยงหนีตลอดเวลาเพราะอะไร เพราะมันเกี่ยวกับพื้นที่เขตแดนมันเกี่ยวกับ MOU 43 ที่บางกระทรวงไม่กล้าเอามาเปิดเผย ก็จำได้ไหมที่ผมพูดอะ ที่ผมพูดว่าเนี่ยเวลาเขาคืนน่ะเขาคืนแผ่นดินมันต้องคืนให้กับเจ้าของเดิม คือมึงทำสนธิสัญญากับสยามมึงต้องคืนให้กับสยามแล้วมีคนคนหนึ่งมาพิมพ์อยู่ในนี้บอกว่า มั่วหรือเปล่าครับผมอ่านมาทั้งหมดแล้วยังอ่านไม่เจอเลยบอกผมไม่ได้มั่ว กูก็อ่านเหมือนมึงแหละ แล้วกูก็ไม่เห็น แต่มัน มีรายการบางรายการเขาเอาขึ้นมาโชว์ให้ดู แล้วเรื่องนี้เขาก็ตามทวงที่กระทรวงต่างประเทศ ปรากฏว่าไม่มีใครกล้าเอามาโชว์ไม่มีใครกล้าเอามาลงแล้วก็อ้างอยู่เดียวว่าเป็นชั้นความลับ มันจะรับพ่อรับแม่มึงถึงไหนจริงไหมมันจะไปรับเหี้ยอะไรอะ เรื่องอย่างนี้มึงต้องเปิดเผย ก็เพราะบ้านเมืองเรามันมีคนขายชาติอยู่จริงๆมันมีคนทรยศชาติอยู่จริงๆทุกวันนี้เราก็พอจะรู้แล้วล่ะว่าแม่งมีใครบ้าง ที่เป็นพวกขายชาติที่เป็นพวกทรยศชาติ ใช่ไหมฮะเรารู้อยู่แล้วว่าใครไปทำอะไรไว้ตรงไหนวันนี้หนีไม่พ้น แม้กระทั่งคนบางคนที่เรามั่นใจว่า ต้องคนนี้แหละมันต้องเจอคนนี้ปรากฏว่าเชียร์กันไปไม่ได้ไม่กี่วัน ไอ้สันดานเดิมก็ออกมา ยอมเป็นเด็กข้างไข่รัฐบาลยอมเป็นเด็กข้างไข่นะครับผู้มีอำนาจ กลับลำซะง่ายๆเลย จริงไหมครับไม่คำนึงถึงตระกูลไม่คำนึงถึงนามสกุลตัวเองเลยว่าพวกมึงสักวันหนึ่งไอ้นามสกุลพวกมึงเนี่ย มันจะต้องถูกคนไทยเขียนขึ้นมาประจานว่าไอ้ตระกูลนี้ไอ้ตระกูลนี้ไอ้ตระกูลนี้ เป็นพวกขายชาติ แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดบ้าๆบอๆขึ้นมาเกิดสมมติประชาชนแม่งเงี่ยนมีคนบางคนเขายอมสละที่ดินจำนวน1 ไร่ มีเจ้าของที่ดินบางคนเกิดนึกครึ้มขึ้นมาบอกเอาอย่างนี้ขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณมากนะฮะ แหมวันนี้โดเนทก็เงียบๆนะนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วยังเงียบๆอยู่เลยนะพวกเราเดี๋ยวกูสั่นกระดิ่งก่อนไอ้เหี้ยเฮ้ย อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมกูก็แม่งเมาเพลินเลย อ่ะเดี๋ยวกูเติมแก๊สก่อน นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีเจ้าของที่บ้าๆคนหนึ่งขึ้นมาบอกฮัลโหล ถึงพี่น้องประชาชนทุกคนกูยอมสละที่1 ไร่ ใครก็ได้มาช่วยสร้างอนุสาวรีย์เป็นแท่นเปล่าๆให้หน่อย รอวันฟ้าเปลี่ยนสีรอวันฟ้าโปร่งใสเราจะร่วมมือร่วมใจกันสลักชื่อและนามสกุลต้นตระกูลของไอ้คนพวกนี้ว่ามันเป็นคนทรยศชาติมันเป็นคนขายชาติ โอ้โหกูว่าอันเดียวไม่พอ นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทลงท้ายด้วย.09มานะครับ กูว่าอันเดียวคงไม่พอ นะครับคงจะต้องมีหลายอันเพราะกูดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าโอ้โหทั้งนั้นเลยอ่ะดูแล้วเนี่ยทั้งนั้นเลย นะครับ แล้วนี่ล่าสุดนะฮะผมฟังแล้วผมก็แบบสะท้อนใจแต่ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรเพียงฟังแล้วมันก็สะท้อนใจมันหดหู่ครับ มันหดหู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ได้ไปนั่งให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวใส่แว่นกลมๆแล้วยิ้มหวานๆพูดจานิ่มๆสไตล์ลูกผู้ดีศรีรัตนโกสินทร์ <laughs> คือ เรื่องของการ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเราต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยอนาคตเนี่ยตอนนี้ เราต้องไม่มีกำแพง เราต้องทำให้มันเป็นสะพานเชื่อมกันไป เขาพูดประมาณนี้ว่ากำแพงไม่จำเป็นประเทศไทยเนี่ยได้เปรียบดุลการค้าเขมร แล้วถ้ามีการค้าขายเปิดการค้าขายกันเกิดขึ้นก็นี่ไงจ้องจะเปิดด่านไง จะจริงจะเท็จกูไม่รู้แต่พอกูฟัง ไอ้เฮียนะไอ้เฮียตัวหนึ่ง มันไปพูดว่าลักษณะเหมือนว่าการสร้างกำแพงคือการปิดกั้น มันต้องมีการเชื่อมต่อหากันแล้วเราจะค้าขายกันได้ คือสรุปแล้วไอ้แม่เย็ดมึงก็จะจ้องเปิดด่านอย่างเดียวขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ นะฮะ สรุปแล้วจ้องจะเปิดด่านเนี่ยสันดานกำพืชของนักการเมืองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันไม่เคยทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยแต่เวลามันพูดอะไรมันบอกคนไทยจะรวยคนไทยจะรวยรวยแต่เขือแล้วตอนนี้ เวลามีเรื่องมีราวเวลาจะมีการชุมนุมประท้วง ไอ้พวกเฮียนี่ก็จะฮะฮัลโหลม็อบเอาเท่าไหร่300 ล้านพอไหมมีกี่คนนะเราอะ5,000 คนใช่ไหมมากี่วัน อ๋อจนกว่าจะกลับอ่ะเอาไป300 ล้านพอไป ให้มาวันสองวันพอนะพอแบบขำๆหน่อย ไอ้ม็อบไหนมาเป็นหมื่นก็ฮัลโหล เอาไป500 ล้านนะหมื่นคนนะอยู่วันเดียวพอนะ เอาแบบแฟลตเอาแบบแฟลตไปเร็วมาเร็ว นี่ผมไม่ได้ว่าแกนนำม็อบหรือไม่ได้ว่าอะไรแต่ม็อบบ้านเราแม่งเป็นอย่างนี้จริงๆไอ้คนที่แม่งเดินตามไปแม่งก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ไอ้คนเป็นไงคุณคิดว่าการทำม็อบนี่แม่งง่ายเหรอ ถ้าคุณมีเงินต่ำกว่า200-300 ล้านนะคุณอยู่ไม่เกิน7 วัน ไอ้ค่าอาหารปลาปิ้งทั้งหลายนะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้เหี้ยค่าตัวสูง <laughs> ค่าตัวเยอะ กูเคยได้ยินมากับหูนะฮะแม่งคุยกันนะน้องอั๋นหวัดดีนะครับพี่ยาย่านะครับพี่หน่อยนะหวัดดีนะครับ นะ แทนที่บอกว่าจุดไหนที่มันสร้างกำแพงได้ให้สร้างไปก่อน ส่วนด่านไหนถ้าเราจะเปิดการค้าจะมีการค้าเสรีกันเกิดขึ้นเราจะต้องมีมาตรการ1 2 3 4ว่ากันไปไอ้นี่เฮียอะไรก็ไม่ทำกำแพงก็จะไม่เอา มึงคิดดูเนี่ยกำแพงก็จะไม่เอาจะเอาสะพานอย่างเดียว จะบอกว่าเนี่ยเรามีการค้าขายคนไทยก็จะมีกินมีใช้ พวกมึงอยู่กันมาจนพวกกูแก่จะตายแล้วรุ่นพ่อมึงก็ตายไปแล้วมึง รุ่นพ่อมึงคงตายไปแล้วแล้วมารุ่นพวกมึงเนี่ยวันนี้คนไทยยังไงฮะเหลือแต่ควยทุกวันเนี้ย เหลือแต่ควย ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยถึงเวลาแม่งก็จะเอาเงินมาแจกเอาเงินมาแจก ไอ้เหี้ยคนเนี่ยไอ้คนแม่งรับใส่บอกโอ้พรรคนี้ดีนะเขาแจกเงินเราแจกเงินพ่อมึงอะ มันไปกู้เงินมาแล้วมันก็เอาให้มึงใช้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเศษตังก็โกยเข้ากระเป๋า ที่เหลือพวกมึงก็รับภาระดอกเบี้ยไป ที่เหลือพวกมึงรับดอกเงิน 2,000 ก็ดีเงินหมื่นก็ดีเนี่ยเป็นเงินที่เขากู้มาให้มึงใช้แล้วมึงก็ช่วยใช้คืนด้วยส่วนเศษตังกูเก็บเอง เท่านั้นเอง จริงไหมครับ แล้วมึงมาบอกว่าค้าขายกับเขมรค้าขายกับเขมรแล้วมันเป็นตัวเลขมันเป็นเรื่องของการซื้อขายล่วงหน้ามึงก็เป็น ก็สามารถที่จะดีดตัวเลขอนาคตขึ้นมาได้ แล้วถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามึงเปิดถ้ามึงเปิดขายกับเขมรขอบคุณพี่น้องที่โดเนทเต็มจำนวนมานะครับขอบคุณมากนะฮะ จริงไหมครับถ้าแม่งเราค้าขายกับเขมรทำไมป่านนี้เหี้ยคนตามแนวชายแดนแม่งยังไอ้เหี้ยยังจนกันอยู่อะ จริงไหมครับคนไทยทำไมยังจนกันอยู่อะ ตามแนวชายแดนไอ้ที่รวยกันอู้ฟู่กันเนี่ยก็คือขายของเถื่อนไง เหล้าเถื่อนบุหรี่เถื่อนยาเสพติด ค้ามนุษย์ ไอ้พวกเนี้ยรับจ้างเอาคนเข้าคนออกเนี่ย ไอ้พวกนี้จะรวย แบบป้าคนหนึ่งที่มีผัวเป็นเขมรนะไม่รู้ป้านะ แล้วจำชื่อไม่ได้ไม่ต้องพิมพ์ชื่อขึ้นมานะไอ้เหี้ยกูรู้ <laughs> แต่กูต้องบอกว่าจำชื่อไม่ได้ไม่รู้เป็นใครไอ้พวกเหี้ยนี่มันรวย จริงไหมครับแต่คนที่แม่งหาเช้ากินค่ำตามแนวชายแดนแม่งอยู่แทบจะไม่ได้โรงเกลือคุณไปดูเนี่ยมีคนไทยอยู่ไหม ไอสัตว์100 คนนี่เขมรแม่ง90 คนแล้วไอ้เหี้ย ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วของที่เอาไปขายเขมรเนี่ยไม่ได้ของจากอะไรฮะไม่ได้ของจากคนแถวนั้น เป็นของที่คนไปซื้อจากพวก Big House Store นะครับเอาโหกราบขอบพระคุณครับพี่น้องที่ donate มาเต็มจำนวนนะครับ คืนนี้กะว่าจะได้สัก10 ท่านนะเต็มจำนวนเนี่ยนี่มา2 ท่านแล้วเหลืออีก8 ท่านนะฮะใครใจถึงก็ตามกันมา พี่แม่ตาสวัสดีนะครับ พี่วันลบนะสวัสดีนะครับนั่นแหละ คือพวกนี้เขาซื้อของจากอะไรครับ จากเจ้าสัว เอาของเจ้าสัวมาขายเอาของนายทุนมาขาย